สวัสดีครับพบกับจูนสตรีทฟู้ดนะครับวันนี้ไม่ได้ไปกินเที่ยวและเฟี้ยวที่ไหนนะครับ วันนี้ผมมาติดป่านะครับ ผมมาติดอยู่ในป่านะครับ แล้วมาชมกันครับผมจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ อยู่ในป่าเลย หนึ่งวัน เดี๋ยวผมจะเอาตัวรอด ให้ท่านผู้ชมดูครับ
นี้อาจมีคำพูดที่หยาบคายและไม่เหมาะสม ผู้ใดโลกสวยหรืออาจฟังเนื้อหาที่หยาบคายไม่ได้ โปรดไปดูช่องอื่น ไป
แล้วตอนนี้ฉันก็มาอยู่ในป่า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอาตัวรอดยังไงฉันจะหาของกินที่ไหน และฉันจะเอาน้ำมาจากไหน ตอนนี้อากาศก็ร้อนมาก ในป่าตอนนี้ลมพัดโชยมา ทำให้พลังงานของฉันเริ่มร่อยหรอตอนนี้ฉันต้องไปหา อะไรแถวน้ำกินก่อน เพื่อจะดำรงชีวิตภายในวันนี้นะครับ ติดตามชม โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ และผมก็ได้ออกจากป่ามานะครับ โอ้ ป่านี่ช่างลึกลับมากครับ และตอนนี้ผมก็ได้เดินป่าเข้ามานะครับเป็นเวลาหลายนาที แล้วผมก็คิดว่าผมคงจะต้องหาน้ำเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากครับ ป่านี้มีความแห้งแล้ง และว่าผมจะต้องหาน้ำให้เจอนะครับอาจจะมีเถาวัลย์นะครับ ที่ผมจะหาน้ำได้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อากาศค่อนข้างร้อนครับแล้วผมก็มี มีดพกอยู่หนึ่งอันที่ผมติดตัวมาด้วยนะครับมีเพียงสิ่งเดียว เดี๋ยวผมจะลองหาน้ำดูนะครับ นะครับอันนี้อาจจะเป็นเถาวัลย์น้ำนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ เราก็ไม่ใช่เถาวัลย์น้ำครับ โอ้สิ่งที่ผมเจอครับตอนนี้ ผมได้มาเจอน้ำของคนป่าที่เอาทิ้งไว้นะครับ ผมก็คงได้ดื่มน้ำนะครับโอ้โหมีน้อยนิด ก็คงจะต้องดื่มประทังความหิวไปก่อนนะครับ โอ้มันดีมากเลยครับกลางป่าเราได้มาเจอน้ำนะครับ ผมได้เดินมา อีกหลายสิบกิโลนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมจะเจอน้ำนะครับ โอ้ตอนนี้ผมมาเจอคนป่านะครับเขากำลังหาปลาอยู่ครับ คนป่าพวกนี้กำลังหาปลาครับผมอาจจะขอแบ่งปันปลาจากเขาได้เพื่อใช้ดำรงชีวิตในเย็นนี้นะครับ เพื่อการเอาตัวรอดของเรา คนป่ากลุ่มนี้นะครับเขาตกปลาเป็นล่ำเป็นสันนะครับ อุปกรณ์เขาเยอะครับผมอาจจะขอแบ่งปันปลาจากเขาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองพบกันนะครับ ว่าเขาจะได้ปลาหรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอแหล่งน้ำนะครับแล้วผมก็จะเดิน มาทางมาหลายกิโล ผมก็จะได้เดินมาเลียบแม่น้ำมานะครับ ผมก็ได้ คิดว่าผมจะหาปลาแถวนี้นะครับเพื่อประทังชีวิตในเย็นนี้ โอ้ไม่พายก้อนพระเจ้านี่ครับผมได้เจอเบ็ดของชาวบ้านหรือว่าคนป่าอาจจะทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำมันไปตกปลานะครับ เพื่อผมจะได้มีอาหารเย็นในวันนี้ แล้ว ผมก็คงจะรอดชีวิตในวันนี้นะครับ ถ้าอะไรยังไงแล้วครับเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดผมได้หรือไม่โปรดติดตามชมนะครับ ผมเดินมาก็มาเจอครับ โอ้สงสัยคนป่าจะทิ้งเอาไว้นะครับ ผมก็จะทำการปั้นเหยื่อนะครับเพื่อ ลงเบ็ดนะครับ ดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลา มาประกอบอาหารในเย็นนี้หรือไม่นะครับ นี่ผมก็ได้เดินมานะครับเดินช่วงเย็นนะครับ ผมก็เดินเข้ามาในชายป่านะครับ เพื่อจะมาหาอาหารนะครับ และเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เดินมาเดินดูนะครับว่าจะมีอะไรที่ทำให้ผมเอาชีวิตรอดในเย็นนี้ได้มั้งครับ ก็ได้เดินมาในป่านะครับโอ้ ผมมาเจอของดีครับ โอ้โห โอ้มันเป็นขนมครับสงสัยชาวป่าจะเอาทิ้งไว้ครับ ผมคงจะรอดชีวิตแล้วครับ ในเย็นนี้ผมมีขนมทานนะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้มานั่งพักที่ริมธารนะครับ โดยมีผมได้ขนมจอกมานะครับ ก็จะสามารถทำให้ผมหายหิวได้และก็ประทังชีวิตไปได้อีก หลายชั่วโมงนะครับ ครับ เดี๋ยว เรามาติดตามชมนะครับว่าการตกปลาของผม ผมจะได้ปลาหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับ แล้วผมก็เดินเลาะลัดเลาะมาแถวริมธารนะครับ ก็มาเจอของดีนะครับ โอ้ คนป่าทิ้งไว้นะครับโอ้โหยาสูบนะครับ ของดีของเรานะครับ ผมคิดว่าในนี้จะมีอาหารนะครับโอ้ยผมเจอแล้วครับ โอ้โห ผมมาเจอ ของดีครับอยู่ในป่าโอ้ มันคืออาหารอยู่ในใจเสมอนะครับ อาหารอยู่ในใจเสมอนะครับ ของดีจริงๆเลยวันนี้เราคงจะได้รับทานปลานะครับ เมื่อผมได้ออกจากป่ามาครับ ผมก็ได้มาเจอกองไฟอาจจะเป็นกองไฟของคนป่านะครับ โดยสิ่งแรกที่ผมพบนะครับ อาจจะเป็นเศษซากของข้าวหอม และผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เจอของดีครับ นี่เป็นเศษซากของไฮเนเก้น นะครับไฮเนเก้น และผมคงจะต้องลำ ดำรงชีวิตในลำธารนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาเจอคนป่านะครับ คนป่า อยู่ในถิ่นนี้นะครับ ผมอาจจะขอแบ่งปันปลาจากเขาได้ครับเพื่อประทังชีวิตในเย็นนี้ ไอ้ครับ ขอปลาสักตัวได้ไหมครับ
ปากหมาได้ไหม ยังไม่ทันได้หาได้เลย
<laughs>